สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องลำคอเหี่ยวย่นนะคะ หรือว่าผิวมือแห้งกร้าน ผิวมือตกกระ หรือว่าผิวที่เหี่ยวแห้งและไม่มีความชุ่มชื้นนะคะ สูตรนี้นะคะเขาจะช่วยเรื่องเพิ่มความกระจ่างใสให้แก่ผิวทำให้ผิวกายเรากลับมาเนียนกระจ่างใสขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ
สูตรนี้เราจะใช้เป็นนีเวียครีมกระปุกสีน้ำเงินนะคะสำหรับครีมนีเวียนะคะเขาจะมีความแบบเข้มข้นมากๆเลยนะคะและเขายังจะช่วยเรื่องเก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิวต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาและที่สำคัญนะคะเขาจะช่วยเรื่องต่อต้านผิวแก่ก่อนวัยด้วยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะเราจะใช้นีเวียครีมประมาณ1ช้อนชานะคะ ส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นผงธนาคารนะคะสำหรับตัวผงธนาคารนี้นะคะแม่นายจะใช้แบบผงธนาคารแบบบดละเอียดแบบนี้นะคะเขาจะเก็บรักษาได้ง่ายไม่บาดผิวด้วยค่ะสำหรับตัวผงธนาคารนะคะเขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นเขายังจะมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยและช่วยเรื่องลดความมันส่วนเกินบนผิวเราด้วยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะเราจะใช้ผงธนาคารอยู่ประมาณ1ช้อนชานะคะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงไปนะคะหรือใครที่จะใช้เป็น baby oil หรือน้ำมันอัลมอนด์ก็ได้ค่ะสำหรับตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะเขาจะช่วยเรื่องคงความชุ่มชื้นให้แก่ผิวต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาที่สำคัญนะคะเขาจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระจุดด่างดำตามผิวหนังเราได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับสูตรนี้เราจะเติมประมาณ1ช้อนชานะคะเสร็จแล้วคนส่วนผสม3อย่างนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะผสมกับส่วนผสมอื่นเขาจะได้เข้ากันได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็นน้ำมะนาวลงไปนะคะสำหรับตัวน้ำมะนาวนะคะเขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวนะคะทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นและจะช่วยเรื่องลดจุดด่างดำตามผิวหนังเราได้ดีมากๆเลยค่ะสูตรนี้เราจะเติมน้ำมะนาวอยู่1ช้อนชานะคะแต่ถ้าใครที่แพ้น้ำมะนาวนะคะสามารถใช้เป็นวิตามินซีสำหรับบำรุงผิวได้เลยค่ะใช้ปริมาณเท่ากันได้เลยนะคะ
สามารถใช้ทาผิวมือตามร่างกายหรือว่าคอได้เลยค่ะตรงบริเวณไหนที่มีเป็นฝ้าหรือว่าผิวตกกระหรือว่าผิวหมองคล้ำก็สามารถนำสูตรนี้ไปทาบำรุงได้เลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะสามารถทำได้สัปดาห์ละ 3-4 ครั้งนะคะเพื่อนๆสามารถสลับสับเปลี่ยนกับสูตรอื่นๆทำได้เลยค่ะความสะอาดผิวให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็นำตัวเนื้อครีมอะค่ะมาทาที่ผิวเราได้เลยนะคะพอกหนาๆทิ้งไว้ได้เลยค่ะอันนี้นะคะเสร็จแล้วก็เรานวดสครับเบาๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อเป็นการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวและก็ทำให้เนื้อครีมอะค่ะเขาซึมลงบนผิวเราได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เพื่อนๆก็สามารถสลับสับเปลี่ยนกับสูตรอื่นๆทำได้เลยค่ะ ร้อยแล้วให้มาร์กทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสัก 15 นาที หลังจากนั้นเราค่อยอาบน้ำล้างตัวได้ตามปกติเลยค่ะ หลังจากอาบน้ำล้างตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าผิวจะมีความแบบเนียนนุ่มและผิวกระจ่างใสขึ้นมาทันทีเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ ทุกๆวันเพื่อนๆอย่าลืมทาครีมกันแดดเพื่อปกป้องผิวเราจากแสงแดดและรังสี UV ด้วยนะคะ และสำหรับสูตรนี้นะคะเพื่อนๆก็ลองไปทำกันได้เลยค่ะทำไม่ยากเลยนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ